ก็ว่า
อืม
มันมีบวกบวกไว้เห็นปะ
อืม
เครื่องหมายบวกอ่ะ พี่อยากจะเนียนจริงๆเลยอ่ะโทษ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 ขอโทษที่เป็นอย่างนั้น เฮ้ยก็ถูกแล้วนี่
ได้ได้แล้วแต่
ได้อยู่อุ้ย
จริงๆมันก็ไม่ได้ต้องไงนี่มากไง
เออ เออพี่อยากรู้พี่อยากรู้พี่อยากรู้นั่นอีกอันนึงโอ้ยโทษเอาอีกอันนึง
อยากรู้ว่าอะไร
พี่นนท์แค่อยากลองรอบนี้ไม่เล่นไม่นับ
อ่ะอ่ะ
โยนขึ้นมาเออพี่นนท์แค่อยากรู้ มันไม่ได้โอเคแค่อยากรู้ ประกอบไอ้อะไรนะ เนื้อกับเบอร์เกอร์ไว้บนสายพานเลยไม่ต้องลงกระทะ
อืม
ครั้งที่แล้วพี่นนท์วางกระทะลงไปด้วย
มันไม่มีที่วางไง
เออ อย่างนี้ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอาจานเปล่ามาวนๆไว้เลย
อืม
โอเคโอ้เอ้ยโอ้โหเอ้ยเออได้อยู่ เนื้อสัตว์เนื้อสัตว์ อ๋อมันสั่นแล้วไม่ทันละเออไม่ทันละ
มันต้องรอสับต้องรอย่างเองอะ
เออไม่ทันละ อ่า ชีสอย่างนี้ใช่ชีสเบอร์เกอร์อันนี้ผักเขียวอันนี้ชีสโอ้สองอันพร้อมกันเลยเนื้อสัตว์มา เดี๋ยวไปปิ้งก่อนไปแล้วก็โยนมา ทางนู้นก็ได้เออได้ทางนู้นก็ได้
ไม่มีที่รองรับอ๋อ
ไม่เป็นไร
นี่นี่นี่
เอาขนมปังเออใช่ลืมขนมปังมา
ลืมไปว่ามัน อยู่ฝั่งนี้ด้วย
เน้นเอากระทะพี่นุ่นไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
หรือมันจะสั่นแล้ว
ต้องลองอ่ะ
ก็ลองดูไม่เป็นไร สั่นแล้วจริง
<laughs> แล้วมันหายจริงใช่ไหม
มันหาย มันมีสองอย่างถ้ามันไม่หายแล้วมันบั๊กก็คือมันไหม้ <laughs> มันจะไหม้อยู่ข้างล่างแนวกระทะอ๋อถูกแล้วกระทะอยู่นี่
<laughs> อ่ะอันนี้ไป อันนี้เอาไปย่างต่อ
เออได้ เอาจานเออเดี๋ยวเอาจานส่งขึ้นมานะ
มีแต่อันที่ย่างไม่เสร็จ
เออ แล้วก็ชีสให้หน่อย ชีสกับผักเขียว
ได้
อ๋อมันก็มีแค่เมนูแค่นี้นี่หว่า
หย่อนไปได้เลยไหมเนี่ย
เดี๋ยวพี่นนท์ โยนไว้ก่อน
ปิ้ว
อะไร
เกือบจะลงไปในนั้นอ่ะ
อ๋อ เอ
<laughs>
วางไว้ตรงนี้ก่อน มันไม่มีที่แล้วมันหมดแล้ว ที่มันเต็ม ผักเขียวชีสเหรอผักเขียว แล้วก็
ดุกดิกดุกดิก
นี่อะไรอ่ะผักเขียวแล้วชีสส่ง ธรรมดา
อุ้ย
ส่ง ไม่เป็นไร
เออเออ
ด่านนี้มันเหมือนแบบสบายๆเนาะ
รอเกิดเฉยๆน่าจะ
เดี๋ยวนั้นเอามะเขือเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไร
หาอะไรเนี่ยชีส
เอากระทะไปทอดต่อ
อืม
กระทะพี่โดนหมดละ
รออยู่รออยู่
พี่จะซ้อนจานไว้ละ
รอมันวนมาอยู่
แล้วพี่กัน
เนี่ยไงเมื่อกี้มันโกงกระทะจริงๆด้วยอ่ะมีตั้ง4ใบ
เออ เหรอ
<laughs> เออ
มันบั๊กเหรอ
มันเหมือนแบบว่าถ้าเราอยู่หยิบอยู่อะ แล้วตอนมันเกิดขึ้นมาใหม่มันเกิดพร้อมกระทะ
อ๋อ แสดงว่า
เดี๋ยวลองดูดิ
มันกลัวกระทะหายมั้งนั่น
เออ
แนนมันจะส่งแล้วพี่น้องไม่มีจานแล้วอ่ะไอพี่น้องไม่มีเนื้ออย่างเดียวอ่ะ
อ้าวใส่พร้อมขนมปังไป
มันไม่มีจานเลยอ่ะอ๋อพี่นนท์มีถังขยะ เร็ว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 เออ โทษพี่นนท์ไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จานเปล่าโอ้ขาดจานเปล่า เออนี่ไงกระทะมาอยู่นี่แล้วหรือว่าตอนมันขึ้นมาใหม่มันให้กระทะเพิ่มวะ
อืม น่ะนั่นแหละก็ว่างั้นอ่ะ
<laughs> มัน เออ อันนี้จานเปล่าชีสเบอร์เกอร์ได้แล้วได้แล้ว
เนี่ยเลยโกงกระทะอยู่เนี่ย <laughs> แต่มันมีสิทธิ์บักง่ายไงนะ
เออใช่
บักง่าย <laughs> บักง่าย
บักง่ายบักง่ายแนนเอาเนื้อไป สับแล้วโยนมา ตอนนี้ขาดเยอะเลยอะขาดอะไรทุกขาดหลายอย่างเลยอะชีสด้วยแนน
โอ้โหล่วงล่วงล่วง
ขาดหลายๆอย่างอะด่วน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 ที่สุด
อ๋อเพิ่งทำมันเสร็จ อ่ะชีสชีสชีส
มันไม่มีอะไรเลย โยนดิโอ้ มันกลัวจะไม่ทัน ได้แล้วขาดชีสอีก แนนสับชีส
ชีสไม่มีให้สับแล้ว
โยน ขอบคุณค่ะ
มันขึ้นไม่ได้ไง
พี่นนท์จะรัดอันนี้แล้วกัน
เออ
อุ้ย ไม่ทัน อะไรวะ อะไรนิดเดียวเองแต่3ดาวอ่ะโอเคอยู่
เออ
เฮ้ยหุ่นยนต์
<laughs>
วออีป่ะ
มั้ง
เหมือนวออีเลย
เหมือนกล้องวงจรปิด
ล้อ เออ หุ่นยนต์อัดขยะ record เป็นกล้องไว้อัดขยะ
หืม
เฮ้ย 6-6 92อ๋อ
พัน
มันต้องมีไอ้ตรงนี้ไงดาวเรามี123ดวงมันต้องมี92ดวงเพื่อปลดล็อกอันนี้ออกมา
เอออุ้ยสบาย
1,500เดี๋ยวแป๊บนึงนะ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 
แล้วดูเคาน์เตอร์นิดนึงอืม
นี่400นี่ 1,500 400ยังไม่ได้ดาวเดียวของอันแรกเลยอ่ะ
เออ
เออ
มันอาจจะง่ายไงเมื่อกี้พูดอะไรคะแนนน้อยๆอาจจะ
จริงเหรอ หรือนี่ด่านแรกวะแนนนี่ด่านแรกปะเนี่ย tutorial ตอนแรกเลยอ่ะไอ้ Unbread อ่ะ Unbread
ไม่รู
พี่โน้ว่ามันน่าจะเป็น Unbread ไม่ใช่ Hey can you hear me ได้ยินฉันไหม Unbread กำลังทำลายประตูเข้ามาแล้วเราต้องการพวกคุณแล้วนะ กลับมาที่ปราสาทอย่างด่วนและเพื่อนฝูง โอ้โห เสียงวิ่งวับขนาดนี้สงสัยปั่นจักรยานกลับแน่เลย ใช่ป่ะ
ทุย
อ๋อบิน เฮ้ยคุณแบบทันพอดี เหมือนว่า Unbread กำลังจะแบบต้องการจะยึดปราสาทนี้นะเว้ย คุณต้องทำอาหารได้มากๆเพื่อแบบ มันโมโหหิวอะคุณก็ต้องทำให้มันอิ่มแล้วก็แบบจะได้อิ่มท้องไปนะครับ ไปคุณมีทักษะความสามารถที่ฝึกมามากพอแล้ว เรามาสนใจเนื้อเรื่องอะไรกันตอนนี้วะ ตอนแรกกดข้ามๆไปไม่เห็นมาคุยกับเราเลยนี่หัวหอมมันพูดกับเราเนี่ยนี่เราแปลตามภาษาอังกฤษตรงตัวเป๊ะๆเลยเมื่อกี้
<laughs>
นี่ในฐานะของอาณาจักรหัวหอม Food Fight เราสู้ด้วยอาหาร
ไป
นี่ไงนี่คือด่านแรกไงแนนแล้วมันมีทุกอย่างเลยนะเนี่ย
เออ
มาเขียวแดงใช่
มันบอสใช่ไหมเนี่ย <laughs> แล้วไหนอะของอ๋อนี่
ไม่ทราบ
นี่ไงนี่ไง ที่สับอะอ๋ออยู่นี่
เสิร์ฟเลยนะ
<laughs> งงไปหมดอะ
เสิร์ฟที่ไหนวะแนนนี่เหรอ
ไม่รู้
เสิร์ฟที่ไหนอะเสิร์ฟที่
มันยังไม่เปิดเลยอะประตู
อ๋อขวา
ขวาแล้วมันไปยังไงอะประตูยังไม่เปิดประตูยังไม่เปิดสับเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เหรอ <laughs> เราก็นึกว่ามันจะให้รอ
เขียวแดง
ทำอยู่จ้า
แตงกวาเขียวแดงแตง ต้องเอาจานเน่ามาอีกเนาะ
โอ
เขียวแดงแตง
้
นั่นกดปุ่มอ๋อพี่ต้องกด แล้วกดไม่ได้ด้วยพี่ต้อง โอ้ กด โอเค
มันหายไปเร็ว
แล้วก็กุ้งอย่างเดียวเลย
มันหายไปเร็วอ๋อมันเปลี่ยนอัน
อ๋อมันเปลี่ยนเมนู
โอ้ยแล้วอุตส่าห์สับรอ
เสียดายจังอุ้ยโทษ <laughs> ตกใจกดปุ๊บแอร์รู้ตกใจ
<laughs>
เอ๊ะอันนี้ก็ไม่ต้องใช้แล้วเดี๋ย
ไม่เป็นไรต้มข้าวก่อน
แต่วางไว้ก่อนเผื่อต้องใช้เนาะ
มันอาจจะมาอีกรอบ แล้วมันน่าจะมาแหละแต่ว่า
เอา กุ้ง อะไรอ่ะอ๋อ ดับเพลิง โอเค
ไม่รู้ต้มข้าวรอแล้ว
ก็ยังดีนะ Unbread มันยังให้ทิปเราได้ด้วยอ่ะแนน
เออ
คิดดูดิเป็นปีศาจแล้วยังให้ทิปเราอีก
โมโหหิวก็ยังติ๊บ
เอาข้าวไปอ่ะลงหม้อไป
นี่งงแล้วเนี่ยอันนี้ปลา
อ๋อพี่นนท์ลืมกด ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ปลาข้าว ปลาข้าวสาหร่าย เออ
แนนกดปุ่มเขียวหน่อยเขียวซ้าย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 
อยู่ไหน
โอเค ปลาข้าวโอ้ยเอาพี่นนท์เอาจานไปทิ้งเฉยเลยอะแล้วมันจะเปิดตรงไหนตรงนี้เหรอ ไม่ต้องละไม่ต้องกด พี่นนท์กดได้ข้างล่างมันมีให้กด พอดีวางผิดที่ ข้าว
เดี๋ยวหาจานอยู่อ๋อจานยังไม่ล้าง
จานล้างมันมาทีละใบในข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เออ
โอ้
ข้างล่างคืออะไร
จานอยู่ข้างล่าง ไปกดปุ่มซ้ายหน่อยกดปุ่มซ้าย โอเคพี่นนท์หยิบให้พี่หยิบเอง
เออ
มันจะวนจานอยู่สองใบ
เปลี่ยนเมนูแล
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
้ว
จานพี่จะไว้ที่เดิมเลยนะไก่ทอดไก่ทอด
อืม
พาสต้าลงหม้อด้วยต้องเอาข้าวทิ้งแล้วอ่ะอ๋อแล้วห้ามทำเผื่อเหรอ
อ่ะไก่
พี่นนท์หยิบไม่ได้ว่ะไอ้หม้อนั้นน่ะ
มันจะไม่มีที่วางใช่ไหม
นั่นหยิบหม้อไว้อีกฝั่งหนึ่งดิ หยิบหม้อนี้มาไว้ตรงนี้ดิเนี่ย จะทิ้ง ใส่พาสต้าไป
พาสต้าหม้ออยู่ไหนอ๋อหม้ออยู่นู่น
หม้ออีกอันนึงอยู่ข้างขวาบน แล้วก็ไก่ทอดไก่ทอดเสร็จแล้ว เดี๋ยวจานนี้
ไก่สองอันปะเนี่ย
ไก่สองอัน ไก่กับมันนะอันที่สองเป็นไก่กับมัน
เออ
แล้วปุ่มตรงนี้อยู่กับใกล้ๆพี่นนท์พี่หยิบได้
เออดูไม่ทันตอนนี้
ไม่เป็นไรใจเย็น
พาสต้าออกมาแล้ว
มะเขือเทศอันหนึ่ง มะเขือเทศเนาะ
เราเททำแล้วเนี่ย
เอามะเขือเทศมา โอเค โทษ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 เอ้านี่อะไรอ่ะอันนี้อันดิบอันนี้อันดิบ
ทำไมมันเพละ ทำไมมันเพละออกมาอย่างงี้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันดิบ
สุกอยู่ในหม้อนั่นน่ะ
เฮ้ยนี่สุกแล้วนี่เอ้า อ๋อมะเขือเทศต้องไอ้นั่นด้วย
เราต้องไปทอดใช่ไหมเอาไปย่างอะ
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่เห็นได้เลย ไม่เห็นได้เลย
ทำไมอ่ะ
ใส่ไม่ได้อ่ะ
ใส่ได้สิ
ใส่ไม่ได้อ่ะ ใส่ไม่ได้
มันบั๊กเหรอ
มันใส่ไม่ได้
มันบั๊กหรือไง
มันใส่ไม่ได้บอกว่ามันใส่ไม่ได้
มันเป็นบั๊กอันเก่าป่าวะแนน มันเป็นมะเขือเทศอันเก่าเดี๋ยวดูถ้าสมมติใส่อันนี้ นี่ไง
เออ
อันนี้บั๊กอะโกงอะดูดิ
งั้นเราก็โยนไปเออเขาห้ามเราเออเขาห้ามเราเผื่อ
เอาใหม่ได้ไหม เราจะไม่เผื่อแล้วนะ
อืม
เราจะทำตามเมนูไปแล้ว อย่างนี้ก็ไม่ใช่ Overcook แล้วเด็
<laughs>
ไม่ Overcook คือทำนานเกินนะไม่ใช่ทำ พี่นึกว่ามันข้ามได้ไหมเนี่ย โอ้
โฮทูสคริป
รู้แล้วรู้แล้วเห็นแล้ว
ทำมาดี
ด่านนี้15 นาทีคุณ 1,500 นาทีนึงต้องได้100 คะแนนคุณเขียวกับแดงรอเลย
อ่ะลองดู
มันก็ ถ้าเราแยกกันทำคนละออเดอร์ก็โอน่าจะโอเค
อืม
เออแล้วก็ออเดอร์มันจากที่เล่นมาเมื่อกี้ที่เรา fail กันมามันก็เป็นพอดีกัน
อืม
ออเดอร์ตามจำนวน แล้วก็มีข้าว2 อัน2หม้อนั้น อือหือ
มาต้มข้าวเสร็จแล้ว
กุ้ง ข้าวเสร็จแล้ว
ปลาทำไว้แล้ว
จานพร้อมอ้าว
ขาดอะไรเนี่ย
พี่นึกว่าข้าวพี่นึกว่าปลาเลยเพราะนั่นบอกปลาเสร็จแล้ว
อ่ะ
มันต้องไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวแตงกับข้าว
เออเออไม่เตรียมของไว้ไง
สาหร่าย
อยู่นี่
อ๋อถูกละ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 กดเขียวกดเขียว
นี่ไง
โอเค
ข้าวนี้แล้วสาหร่าย
เออ เดี๋ยวรอจาน
รอจาน
มันยังไม่มาเลยเดี๋ยวพี่โอ้โทษพี่ต้องลงไปรอ มาแล้วมาแล้วหนึ่งอัน
อืม
เอาหนึ่งอันก่อน ผ่าน
อืม
โอเคเอาดับเพลิงลงมาตรงกลางวางไว้ ต่อไป ไก่2
อ่ะ
ทำเลย โอเคพาสต้า
มะเขือเทศสับอยู่
มะเขือเทศโอเคมะเขือเทศแล้วใช่ไหม
อืม
แล้วก็เป็นปลากับกุ้งอ่ะปลาแล้วก็กุ้งพี่นวางไว้แล้ว
อ่ะ
หยิบออกมาก่อน โอ้ย อันนี้มันต้องเสิร์ฟ
ไก่แล้วอันหนึ่ง
โอเค ขึ้นเลย
หยิบไปนั่นก่อน
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ไก่แล้วก็
โอ้ยมันติดของ เกือบ
ได้ไหมได้ไหม
ได้
เอา มะเขืออยู่ไหน
เนี่ยมะเขือเทศอ่ะ
โอเค พร้อมพร้อมพร้อมเดี๋ยวเพื่อนกดเอง เพราะว่า <laughs> มันต้องทางนี้อยู่แล้ว
มันละไก่อยู่ข้างล่าง
ไก่กับมันโอเค
มันมีปะเนี่ย
ไก่กับอ๋อยังไม่มีเพราะว่ามันต้องทำไก่2ครั้งไง
เออ
ถูกแล้วถูกแล้วเราต้องรอทอดไก่ไอ้รอทอดมัน
<laughs>
แล้วก็จาน
ทอดมันไก่
นี้เราใส่ไก่รอเลยก็ได้มั้ง
เออ
แล้วก็อีกจานหนึ่งพี่มันจะลงไปล้างละ
อืม โอ้ยต้องกุ้งย่างด้วยยังไม่ได้ทำนี่
อ้าว
ไม่เป็นไรทำอยู่ ทำอันส่งอันแรกไปก่อน
เออ อ่ะไก่ เสร็จแล้วแล้วก็
อืม
เหลือปลากุ้งเหรอ
นี่ไปอยู่นี่ กุ้งรอแป๊บนึง
เดี๋ยวเอากระทะไปคืนที่เดิมนะ
อ่ะอ่ะ
แล้วก็แป้งอยู่นี่ โอ้ย ไปผ่าน
หม้อคืนกันเร็วเร็ว
หรือเราต้องเอาหม้อไว้ตรงกลางอันนึงสลับกันขึ้น
ไม่เป็นไรตอนนี้มันทำเบอร์เกอร์อยู่
อ๋อโอเคโอเค เบอร์เกอร์โอ้โหกระทะอยู่นี่ด้วย
ฝั่งนี้มันเป็นผักอะไรทานผักเราแล้วกัน
โอ้ย อุ้ยอันนั้นยังไม่เสร็จเลยอ่ะโทษโทษ
ไม่เป็นไร
วางอ๋อโทษโทษ
ไม่ใช่ มัน
มันติด
อืม
โอเค <laughs>
<laughs>
ชีสนะ ชีส
โอ้ย <laughs> หม้อทอดหม้อทอดติดมือ
อย่าโยนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะผสมละ
ได้ งั้นวางไว้ก่อนนะ
ชีส
ไปกดโดนด้วยที เนี่ยชีสแล้วแต่ว่ามันไม่มีที่วางอ๋อเนี่ยมาลองนี่เลยนะสองอะไรปะ
ใช่ใช่แล้วเสิร์ฟเลย
สองอะไรปะ
สองอันเลยสองอันเลย เสิร์ฟใส่จานเลย
เดี๋ยวนะอันหนึ่งก่อน
อันนั้นก่อนถูกแล้ว อันนั้นถูกแล้ว
ชึบชึบชึบ
แล้วเดี๋ยวมาเอาอันนี้ไปส่ง <laughs> ไม่ใช่มันต้องมีเพจ
เอ้า <laughs>
ไม่ อ๋อโอเค
มันจะไหม
โอเคโอเคโอเคพี่น้องไปเองพี่น้องไปเองพี่น้องไปเอง
อืม ได้เอาไป นี่ขาดอะไรเนี่ยขนมปัง ขนมปังเนื้อขาดแดงแดงอ๋อแดงมีแล้ว
ขาดเขียวแดง เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วครบแล้ว
โลแล้ว
ลงเลย
ติด <laughs> ติดพุงอ่ะ โอ้ย
เอวมีแต่พุงบัง
อืม
ว้าว โอเค เบอริโต้เบอริโต้เบอริโต้
ของมันยังไม่มาไม่รู้อยู่ไหน
ข้าวก่อนเนาะ
เอ้ยมันโดนไฟ
นั่นโยนข้าวเข้าไป
เอาเห็ดก่อนอะเห็ดย่างอะเห็ดย่าง
อ่าฮะโยนเข้าอ๋อถูกแล้ว
ปลามันหยิบไม่ได้เอ้ยเนื้อหยิบไม่ได้แป๊บนึงรอ
ข้าวลงนี้โอเค
ครบแล้วใช่ไหมข้างบน
ข้างบนครบแล้ว
<laughs>
ไอ้เบอริโต้มันห่อข้าวกับมันห่อเห็ดก่อนได้ป่าวะ
ห่อได้ห่อได้ห
อ๋อแต่มั่
อได้
นจะต้องผสมตรงนี้เลยใช่ป่ะ
ใช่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 แต่ตรงนั้นน่ะนันหยิบไม่ถึงวันนึง
นั่นห่อแล้วแล้ววางไว้บนสเต็กวางไว้บนจานตรงสเต็กนี่ก็ได้มันจะได้ใกล้ๆไม่ใช่ขึ้นมาอย่างนี้สิวะอย่างนี้ไงวางงี้ไง
ไม่ใช่เมื่อกี้เนี่ยขึ้นมาหยิบพี่นนท์มันจะไหม้แล้วน่ะเมื่อกี้ตรงเนี้ยกระทะเนี่ยหยิบจากข้างล่างไม่ได้ตัวเนี้ยแล้วมันจะติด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 อ่ะเออ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะส่งอันนี้ป่ะ
เออ อ่ะ
แล้วก็
อันนี้ขาดข้าวอันนี้เนี่ยนะ
ใช่เสร็จแล้วไง จบ
ไป
ต่อไปเป็นโอ้ติ่มซำติ่มซำเควิน
ลองไปปั่น
เควินเควิน เควิน
อันนี้โยนด้วยกันนะปุ๊บ
เอาเนื้อไปสับ
ปุ๊บอ่ะ
แล้วก็แครอท
แป้งขึ้นไปแล้วสอง
เนื้อแล้วก็แครอทนะแล้วที่เหลือนั้นเดี๋ยวค่อยทำ ค่อยมาหยิบได้
ได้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 
ถูกป่ะ
ระวังข้างบนมันมีกันนะ
อ่า พี่นดูก่อนนะ
อืม
เออ
แยกดีๆเดี๋ยวมันรวม
นี้เออใช่ใช่ต้องระวังเนื้อกับแครอทแยกกันนะ
<laughs> ล้างจานรอ
แครอทกับโอเคสองอันนี้ถูกแล้ว
ล้างจานรอก่อน
เออฮะไม่เดี๋ยวทำพิซซ่าเลย
พี่แอ้งอยู่ไหนแป้งพิซซ่าเอาอยู่ข้างบน
แป้งพิซซ่าอยู่ข้างบนหมดเลยนะโยนลงไปเลยนะโยนลงไปสองอัน
ได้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  ได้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 
เออมะเขือเทศด้วยไง
มันคือได้สองอ่ะ
โอเคอันนี้ต้องโอ้ยมันติด
อันนี้นี่อ่ะ
แต่ โอ้ยมันขึ้นมาอีกโอ้ยเออ
นั้นเดี๋ยวรอเข้านึ่ง ไม่เป็นไร
อ่ะ
รอก่อนวันหนึ่งใจเย็น
เอออ่ะของติดขึ้นมาแล้ว
อันนี้นึ่งได้
อันนี้เสร็จแล้ว
ติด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 
อันนี้เสร็จแล้วพร้อมส่ง
นี่ขาดอะไร
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
ขาดชีสไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ส่งขวาก่อนนะ
เอาที่
โอ้ย
<laughs> ใจเย็นๆ
ส่งขวาก่อน
ไปกรอบ ติดติดติดหยิบติดติดอะ
ส่ง นี่ไง ส่งอันนี้ก่อนโอ้วางใกล้ถังขยะโคตรน่ากลัวเลย
หยิบติดออกมาเออ
แล้วก็แครอท
ส่งนี้ก่อนส่งนี้ก่อน
ใช่ใช่อุ้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงนี้มีปัญหาสายพานนะใช่
เดินยากเออ เนี่ยจะวิ่งไปข้างล่างก็วิ่งยากไง
ใช่ใช่ลงไป
อันทางซ้ายอ่ะเดี๋ยวส่งต่อเลยแล้วก็ขวา
ไม่ต้องล้างต้องล้าง
อ๋ออ๋อ
ล้างจานล้างจาน มันมีสองจาน
อ่ะ
โอเค
มันช่วยล้างได้ไหมไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวล้างให้
เออเออซ้ายก่อนนะ
เออ อ่ะแน่ๆมาล้างต่อ
ไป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 
โอเค
เดี๋ยวส่งขึ้นไปข้างบนนะอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ก็
<laughs>
ไหนบอกส่งขึ้นข้างบน
ส่งไปข้างบนเนี่ยถึงอย่างนี้ไงหมายถึงไม่ต้องวิ่งมา
โอเคข้างบนอันนั้นโอเคข้างบนโอเค
<laughs> มันไม่ทันมันไม่ทัน
เออมันก็บนเหมือนกันโอเค
จานมาจานมา
จาน
จานน้ำมา
จานจานจาน
มันวิ่งยาก
เอออันนี้แป้งเดี๋ยวเพื่อนเอาให้อีกนะ
เออเออ
อ่ะ แป้งกับไข่
ขาดก็ขาดจานนี่แหละ
โยนเข้าไป โยนเข้าไป โยนมันเข้าไปเออแป้งกับไข่แป้งกับไข่ต้องมาตีตรงนี้
<laughs> อะไรช็อกโกแลตสอง
ตีแป้งตีไข่
แล้วโยนขึ้นไปได้ไหมช็อกโกแลต
โยนได้
เดี๋ยวอีกอันหนึ่งรอแป๊บ
ช็อกโกแลตน้ำผึ้งน้ำผึ้ง น้ำผึ้งก่อนนะน้ำผึ้งก่อน เอาของน้ำผึ้งอันนึงก่อน
อ่ะ ช็อกโกแลตช็อกโกแลตตามไปนะโยนนะ
แล้วมันจะเสร็จอันหนึ่ง น้ำผึ้งเดี๋ยวนะน้ำผึ้งอันนี้
วางไว้ก่อนเลย
วางไว้ก่อนวางตรงนั้นแหละ จริงๆปาขึ้นมาเลยก็ได้นะไม่เป็นไร
กลัวมันไป mix กันแล้วเดี๋ยวนี่ไง
ไม่กลัวหรอกไม่น่าจะ <laughs> ไม่รู้
ไข่ขาดปะเนี่ย
อันนี้อบ
ครบแล้ว แครอทได้ยังยัง
เพื่อนจะเอาดับเพลิงลงมาข้างล่างกลัว
อืม
ดับเพลิงพี่ไว้ตรงนี้นะ
อืม ไม่ <laughs> ติดติดติดเนี่ยมันได้หยิบไม่ได้
โอ้ย
อ่ะส่งอันซ้ายก่อน
เดี๋ยวนะอันนี้มัน
ซ้ายก่อน
ดันเข้าเครื่องไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนะ
น้ำผึ้
นี่ก่อนอ่ะส่งแล้วนะ
งกับแครอท น้ำผึ้งต้องอยู่กับแครอท
อันนั้นยังไม่นึ่งใช่ปะ เข้าเครื่อง
เฮ้ยเสร็จแล้วอันนั้นเสร็จแล้วใส่จานส่ง
เสร็จแล้วเหรอ
อันนั้นวางไว้
อ่ะ ล้างจานรออ่ะ
ใส่จานแล้วก็ขาดไข่
โอ้ย วิ่งยาก
กระทะ
วิ่งยากติด
แดด
มันจะหยิบจานไงมันแล้วมันนี่ด้วย
โอ้ยโอ้ถ้าพี่นนท์กดแดดแล้วพี่นนท์เผลอติดบั๊กแล้ว warp เข้าไปก่อนอ่ะ
เออ
มันจะ warp เสร็จแล้วค่อยโยนว่ะ
อาจารย์ลงมาหน่อยจานเออนั่นแหละ
แต่มันตรงนี้มันก็ยากจริงอะแหละ
อืม มันติดสายพานอะวิ่งแล้วดึกดึกดึก
ตรงนี้กับไข่รวมเดี๋ยวพี่นนท์ดูก่อน
ขาอะไรเนี่ย หมดแล้วมั้ง
แป้ง
ช็อกโกแลตอยู่ข้างบน
ไข่
อยู่ข้างบนนั่นอะอืม
ช็อกโกแลตนะ นี่คือแพนเค้กนี่โอเค
ใช่ใช่ใช่ครบละ
ไอ้สี่อย่างนี้เขา
อันซ้ายไปนึ่งอันทางขวาไปกระทะ เอ้ยไม่ใช่ดิ เออถูกแล้ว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 
เอาเหอะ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 
อันเนี้ยต้องรอกระทะ จานอยู่นี่
แนนดึบได้ตรงนั้นอะ
มันต้องส่งอันนู้นก่อนไง
สามอย่างก่อน ก็
เราจะข้าม
ไม่ข้าม จานไปไหนหมดอ๋อ
อยู่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเคโอเค
ถอยถอยถอย
ขอโทษขอโทษขอโทษโอเคโอเคไปทำ
โอ้ยหยิบไม่ได้
หลบ โอ้
<laughs>
ผ่านพอดี Well done fine chef
โอ้ย
ยินดีด้วยคุณผู้ชำนาญการ ผู้ยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะพวกเราที่ทำงานร่วมกันแล้วก็สามารถปกป้องอาณาจักรของเราไว้ได้ แล้วพอทำให้มันใจเย็นลงแล้วอิ่มท้องลงแล้วพวก unbread มันก็กลายเป็นแป้งที่นุ่มนวล
อืม
เหมือนขนมปัง เอ๊ะนกพี่นนท์โบกมือด้วยฮะ
<laughs> เออ
โบกปีก โอเคพวกเราเป็นหนี้ชีวิตคุณแล้วขอบคุณมาก ฟิน
อืม
โอ้ มันทำด่านที่แล้วก็ 6-6 เนาะ
อืม
เฮ้ยแต่แบบด่านมันคือถ้าเทียบไอ Overcooked 1กับ Overcooked 2นี่แบบ
อันแรกมันมีบอสกดดันอะ
มันใช่มันมีบอสกดดันอันนี้มันแบบสบายๆมันดูชิลอะ
เออ
ดูเมนูแล้วแบบมันดูส่งไปไอคือรู้สึกว่าด่านบอสเนี่ย มันเหมือนแค่ด่านรวมให้ ให้เราเล่นทุกอย่างเออรีมิกเฉยๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าด่านยากจริงๆมันจะเป็นด่านในพวกที่พื้นหายอ่ะ
รู้มิกมิกให้เรางงๆอ่ะเออ ใช่ใช่
แต่ไม่รู้คนอื่นเป็นยังไงนะว่าคนอื่นเขาพื้นหายแล้วเขาเล่นได้หรือว่าเออแล้วเขาไปอาจจะไปตายด่านอื่นก็ได้ไม่รู้
จะถนัด อืม
แต่ชอบด่านแพ้มากเลย เอออันนี้เดี๋ยวเรารอดูก่อนไหมหรือไง
<laughs>
skip ได้
เออ
มันจะนานไหมวะ นายรู้สึกไงภาคหนึ่งภาคสอง
ก็หนุกอ่ะหนุกทั้งคู่แหละ <laughs> ชอบเกมเนี้ยมันหนุกอ่ะ
มันหนุก
อืม
พี่น้องรู้สึกว่าภาคหนึ่งมันทำดีแล้วแต่ที่เขามีปัญหากันก็คือเขาอยากให้มันออนไลน์ได้
อืม
มันเล่นด้วยกันแบบพี่โน้ตเล่นกับแนนเนี้ยภาคหนึ่งอ่ะมันได้แค่แบบออฟไลน์
อืม เออ
คอมเดียวกันเล่นด้วยกันแต่ภาคสองมันทำดีก็คือเนี่ยตอนนี้เราเล่นออฟไลน์อยู่แต่ว่ามันสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มันไม่ใช่แค่นี้เพราะว่าตัวเกมรู้สึกล่าสุดนี้เลยอ่ะก็คือวิดีโอที่คุณเห็นอยู่เนี่ยตอนนี้ก็ มันมีตัวเสริมเป็นแผนที่ที่เสริมฟรีให้เลยก็คือ อะไรนะเทศกาลคริสต์มาสซึ่งออกปลายปีที่2018
อืม
เราก็ยังไม่ได้เล่นแต่เดี๋ยว เล่น
จนออกตรุษจีนก็ยังไม่ได้เล่น
เออตรุษจีนมาใหม่ก็ยังไม่ได้เล่นเดี๋ยวก่อน
<laughs> อืมกับภาคนี้รู้สึกมันจะแบบด่านยากเยอะกว่า
ใช่ด่านยากเยอะมันพี่น้องว่ามันท้าทายดีแต่บางอย่างมันก็ยากจริงอ่ะยากแบบโอ๊ยอะไรเงี้ยแต่ว่ามัน
อืม <laughs>
ก็โอเคป่ะวะเนาะ
อืม